สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาตัด ต้นบักมี่ แต่งกิ่งต้นบักมี่เด้อมื้อนี้ ครับต้นบักมี่ผมปลูกไว้ นี่สองปีแล้ว สองปีนี่ต้นบักงี้เลย อืม ต้น คูนบ้านเฮา มันมาบัง แดด บังแดด บังแดดต้นบักมี่ แล้วนี่ใส่มีดกรรไกรตัด กับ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 บ่ขาด บ่มีฮอดมด นี่เราต้องแต่งกิ่งก่อนเด้อนี่ แต่งกิ่งบักมี่ก่อน ตัดทิ้งเลยนี่ ป๊าบ ตัดเลยครับ แต่งกิ่ง เป็นตามีหมากบ่นี่ ต้นมะมี่ต้นมะมี่ ตัดแต่งกิ่งกัน เลยครับตัดเลย แต่งกิ่งแต่งกิ่ง ตัดเลยนี่ ตัดเลยนี่ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ กิ่งไหนหน่อยก็ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งขาดปึ้มลงมาเลย ปึ้มลงมาเลย ปึ้มลงมาเลย จงไว้ กิ่งที่ใหญ่ๆ งามงาม บ่ได้ซี่กระโดดหน่อยก็ตัดทิ้งเลย มันซี่โพด ตัดทิ้งให้หมดเลย ทิ้งให้หมดเลย ย้อนแสงแล้วบัด ตัดทิ้งให้หมดเลยนี่ ตัดทิ้งให้หมดเลยนี่ แต่งกิ่งต้นขนุนนะครับผม ขนุนอยู่หลังบ้าน ถ้าบ่แต่งกิ่งเนี่ย เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้ต้นทึบเกินไป เดี๋ยวมันจะบ่มีหมาก แต่งเลยนี่ แต่งเลย แต่งเลย ตัดทิ้งให้หมด ตัดทิ้งให้หมด ให้มันโปร่งๆให้มันสังเคราะห์แสงดีๆ มีเขายังสิได้เป็นหมากไว ปั๊บ เรียบร้อย ปั๊บ เรียบร้อย เราจงไว้ให้มันแบ่งปุ๋ย ตัดออก ตัดออกครับ นี่เห็นบ่ ตัดออกให้หมด อืมผมปลูกฮอด <coughs> เอิ้นหยังอะ หว่านหางอีแขกยักษ์ ตัดทิ้งให้หมด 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 นี่เห็นยอดมันบ่ครับ มันยอดมัน เดี๋ยวผมสิตัดยอดมันถิ้ม มันสูงโพด สูงโพด ยอดมันสูง เวลามันเป็นหมากแล้วต้นมันหล่น ต้นมันโค่น ปลูกจากนี่ผมเพาะเอาเลยครับ เพาะจากไอ้ ไปซื้อที่เขาแกะขายก็เลยมาเพาะ ลูกมันส่ำ ส่ำกะคุนะครับ เขามาแกะขายนวลมัน ขีดละยี่สิบบาท ผมเลยมาเพาะเอา เพาะได้ประมาณยี่สิบกว่าต้น จ่งไว้ต้นเดียว <laughs> บ่มีหม้องปลูก เอิ้นขนุนยักษ์ ปลูกได้สองปี ใหญ่บักคัก พู้นเห็นบ่ เห็นปลายดอแด้มันบ่ ปลายดอแด้มัน ตัดแต่งกิ่งแล้ว ตัดแต่งกิ่ง ขนุน หรือว่าบักมีบ้านเรานะครับ บักมี บักมี่ เป็นไม้มงคลเด้เขาเอิ้น มะมีเขาเรียกว่าไม้มงคล ใครที่เอาไปปลูกไว้หลังบ้าน มันจะเสริมสิริมงคลก็คือว่า ช่วยหนุน ช่วยนำ หนุน ยู้ดากไว้ <laughs> บ่ให้ชีวิตตกต่ำ ความเชื่อ ชีวิตเราจะไม่ตกต่ำ คือเราต้องคิดดีทำดีครับท่าน หาต้นไม้มาปลูกนำก็ดีคือกัน นี่ ผมปลูกฮอดอิหยังเกาะ ปลูกฮอดทุเรียนเด้อ เดี๋ยวเป็น ถ้ามันเป็นหมากเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนำ ปลูกทุเรียนใส่ท่อ ทุเรียนก็ได้ปีหนึ่งแล้ว ปลูกแต่ต้นน้อยน้อย ทุเรียน ทุเรียน ตัดต้นอันนี้ออกก่อน บังแสง ต้นคูนมันบังแสงต้นบักมี่ ปึ๊บ เรียบร้อย บังแสงต้นบักมี่ ต้นคูน ปึ๊บ เรียบร้อยนะ มันบ่ไปแล้วเด้อ ตัดแต่งกิ่งด้วยกัน ตัดปลายมันทิ้ง ควบคุมความสูง ครับผม เรียบร้อย